สามเพชฌฆาตรับจ้างเหนี่ยวไกปืน HK33 เกือบจะพร้อมๆกันเป้าหมายก็คือกลุ่มทหารเขมรแดงที่ละเกะละกะอยู่กับเต็นท์สนามเบื้องหน้านั้น ความมืดมิดของบรรยากาศรอบๆด้านไม่ได้เป็นปัญหาอะไรทั้งสิ้นประสิทธิภาพของแสงอินฟราเรดที่ติดตั้งอยู่บนครอบรางปืนทำให้ทัศนียภาพเบื้องหน้ากระจ่างชัดราวกับกลางวัน กระสุนขนาด.223 สาดเข้าหาเป้าหมายด้วยการยิงที่ประณีตยิ่งกว่าทุกครั้ง แนวกระสุนที่ถูกเบนออกจากกลุ่มของไอ้หลนไอ้แสบและบางหมุดไปทางด้านขวามือถล่มเต็นท์สนามกระจุยกระจายไม่มีชิ้นดี เสียงปืนดังอึกทึกคึกโครมเหมือนกับนรกแตกกลุ่มทหารเขมรแดงที่ยืนละเกะละกะกลิ้งผงะล้มลงกับพื้นเหมือนกับใบไม้ร่วงผู้กองอังคารสาดกระสุนเข้าไปในเต็นท์สนามที่มองเห็นเสาอากาศวิทยุโผล่ขึ้นมาเกือบครึ่งแมกกาซีน เขาสยะยิ้มออกมาอย่างสะใจเมื่อมองเห็นเสาอากาศโดนกระสุนหักกระเด็นปลิวแวบ ผู้กองอังคารยิงพลางร้องตะโกนออกมาสุดเสียงกระจายกลุ่มออกจากกันไอ้ล้น ด้วยสัญชาตญาณที่เคยชินกลุ่มเพชฌฆาตรับจ้างทั้ง3คนที่โดนมัดมือมัดเท้าและผูกตาซึ่งนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ที่โคนต้นไม้ต่างฟุบตัวเองลงนอนราบกับพื้น พยายามทำตัวให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วสงบนิ่งอยู่ด้วยกำลังใจที่เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวอย่างไรก็ดีการระดมยิงที่ระมัดระวังของชาติกับผู้กองอังคารที่กลัวจะโดนเพื่อนร่วมทีมทำให้กลุ่มทหารเขมรแดงที่รอดจากวิถีกระสุนเริ่มตั้งตัวติดบางคนจากในกลุ่มคว้าปืนออกมายิงโต้ตอบอย่างสเปะสปะแต่แล้วพออึดใจใหญ่ๆต่อมาทหารเขมรแดงก็กระจายกำลังออกและยิงสาดเข้ามาตามแสงไฟที่แลบออกจากปากบอกปืนด้วยยุทธวิธีที่ผ่านการฝึกปรือมาแล้วอย่างโชคชน หยุดยิง ผู้กองอังคารกระซิบเข้าไปในรูหูของชาติเกรียงไกลซึ่งหมอบอยู่ข้าง แล้วหันไปตบไหล่หมอดาหลาเบาๆ เสียงกระสุนปืนจากสามเพชฌฆาตรับจ้างยุติเป็นปิดทิ้ง ทหารเขมรแดงยังคงยิงตอบโต้เข้ามาอย่างไม่ยอมหยุดยั้ง แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นพอเห็นฝ่ายผู้กองอังคารหยุดยิงก็มีเสียงร้องตะโกนเป็นภาษาเขมรให้หยุดยิงดังแข่งกับเสียงปืนออกมาได้ยินอย่างถนัดถนี เสียงปืนทั้งสองฝ่ายเงียบกริบเป็นปิดทิ้งผู้กองอังคารยกปืนติดแสงอินฟราเรดส่องกลาดเข้าไปตามส่วนต่างๆของภูมิประเทศเบื้องหน้าด้วยความพินิจพิจารณา เขายิ้มออกมาเล็กน้อยเมื่อมองเห็นร่างของทหารเขมรแดงคนหนึ่งคลานลับๆล่อๆอยู่ข้างเต็นท์สนาม ลักษณะท่าทางของทหารเขมรแดงทำท่าเหมือนกับจะคลานเข้าไปในเต็นท์เพื่อหยิบเอาอาวุธหนักออกมายิงตอบโต้กับพวกเขา ความมืดมิดของบรรยากาศรอบๆข้างทำให้เขมรแดงบังเกิดความประมาทขึ้นมาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ หลังจากคลานจะชั่วอึดใจก็ลุกขึ้นมาด้วยความย่ามใจ ผู้กองอังคารเล็งอย่างปราณีตเป้าหมายก็คือร่างของทหารเขมรแดงที่ยืนกระจังชัดอยู่นั้นและบรรจงเหนี่ยวไกอย่างใจเย็น กระสุน.223พุ่งออกจากลำกล้องทะลวงเข้าไปในแผ่นอกของฐานเขมรอย่างเบาะเหม็ง อำนาจของกระสุนส่งร่างที่อยู่ในชุดพรางกระเด็นแวบเข้าไปทับเต็นท์สนาม แล้วล้มคลืนลงกับพื้นท่ามกลางเสียงโวยวายของพวกที่แอบอยู่ข้างๆรอบด้านนั้น ไอตัวหัวหน้ามันยังไม่ตายผมจำเสียงมันได้ครับผู้กอง ชาติเกรียงไกลกระซิบกระซาบออกมาพร้อมสายปืนอินฟราเรดเข้าหาเป้าหมายทหารเขมรแดงต่อไปอย่างลุกลี้ลุกลน เฮ้ย ส่งวิทยุเรียกกำลังหนึ่งกองร้อยที่ลำธารเข้ามาด่วน พวกมันมีไม่กี่คน เสียงตะโกนเป็นภาษาไทยดังโหวกเหวกอยู่เบื้องหลังโคนต้นไม้ผู้กองอังคารยิ้มออกมานิดหนึ่งและส่ายปืนไปที่เต็นท์วิทยุ ผมส่งวิทยุไปแล้วครับกำลังหนึ่งกองร้อยของเราเคลื่อนที่เข้าโอบล้อมพวกมันแล้วผู้กอง มีเสียงตะโกนตอบดังขึ้นมาทิศทางเดียวกับครั้งแรก ชาติเกรียงไกลและหมอดาหลาไหวกายเยือกทำท่าทางเหมือนกับจะคลานออกไปบล็อกทางเบื้องหลัง ผู้กองอังคารเอื้อมมือไปตบหลังเพื่อนร่วมทีมทั้งสองแล้วบุยใบให้ใช้ปืนติดแสงอินฟราเรดส่องดูที่เต็นท์วิทยุ ทั้งสองคนส่องปืนไปที่เต็นท์วิทยุอยู่ครู่หนึ่งหมอดาหลาก็พึมพำออกมาเบาๆวิทยุกลิ้งอยู่ที่หน้าเต็นท์เสาอากาศหักกระเด็นอยู่ข้างๆถ้าจำไม่ผิดพวกมันมีวิทยุเครื่องเดียวนี่เท่านั้นแล้วมันใช้วิทยุเครื่องไหนส่งข่าวไปขอกำลังหนุนจากลำธารผู้กอง พวกมันแหกตาพวกเราหมอ มันเป็นอุบายง่ายๆแต่ทว่าใช้ได้ผลมาแล้วในด้านจิตวิทยา ไอ้พวกนี้ผ่านคอร์สการฝึกรบในป่ามาแล้วยิ่งโชกโชน ผมคิดว่ากำลังที่ลำธารคงจะมีไม่เกิน3คน เสียงปืนอึกทึกโครมแบบนี้ถ้าพวกมันซุ่มอยู่ได้ก็ใจเย็นเต็มทน อย่ายิงโดยไม่จำเป็น ขณะนี้ถ้าผมเดาไม่ผิด พวกมันกำลังจ้องแสงไฟจากปากลำกล้องปืนพวกเราอยู่ดีไม่ดีมันอาจจะยิง RPG สวนมาก็ได้ ชาติ หรือคานไปที่ทางด้านซ้ายมือแล้วยิงปืนเข้าไปในฐานของมัน2นัด เว้นระยะครึ่งนาที พอยิงเสร็จให้กลิ้งตัวเข้ามาหลบที่นี่ หมอดาหลาคอยสังเกตดูฐานที่ตั้งยิงของมัน ซันโวมันทันทีเมื่อพวกมันโผล่ออกมาจากต้นไม้ ผู้กองอังคารวางแผนหลอกล่อให้ฐานเขมรแดงโผล่ออกมาจากที่กำบังด้วยการให้ชาติเกรียงไกล ออกไปตั้งแนวยิงทางด้านขวามือสุดซึ่งลูกน้องคู่ใจก็คลานออกไปอย่างทันอกทันใจ ชาติเกรียงไกลคลานออกไปชั่วอึดใจก็เริ่มยิงเข้าไปที่ฐานปฏิบัติการของฐานเขมรแดงหนึ่งนัด แสงสว่างที่แลบออกมาจากปากลำกล้องมองเห็นธนาธนีอยู่ในความมืดเบื้องหน้า เตรียมตัวหมอ พอเห็นพวกมันโผล่ออกมาจากต้นไม้ยิงทันที ผู้กองอังคารกระซิบกระซาบพลางจ้องปืนอินฟราเรดไปยังที่หมายเบื้องหน้าบริเวณต้นไม้ใหญ่ซึ่งฐานเขมรแดงซ่อนตัวอยู่ด้วยท่าทางร้อนรน ผ่านไปเกือบครึ่งนาทีตามแผนที่วางเอาไว้ ชาติเริ่มยิงนัดที่สอง พอบังเกิดประกายไฟแวบขึ้นมาทางทหารเขมรแดงซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วก็ปรากฏกายขึ้นมาจากโคนต้นไม้จรวด RPG ที่ประทับอยู่บนบ่าถูกลั่นไกถล่มเข้าหาแสงไฟจากปากลำกล้องปืนของชาติทันที เสียงจรวด RPG ครวญครางโหยหวนดังลั่นออกมาจากโคนต้นไม้เบื้องหน้า เสียงแวดแรกเป็นเสียงหางนำทิศจรวดในขณะวิ่งตัดอากาศ เสียงบึ้มสุดท้ายคือเสียงจรวดกระทบพื้น แสงไฟเป็นลำยาวจากหางจรวดในขณะวิ่งเข้าหาเป้าหมายมองดูเหมือนกับพี่พุ่งใต้ไม่มีผิด ร่างของฐานเขมรแดงกระจ่างชัดอยู่ในความมืดเบื้องหน้าหมอดาลาเหนียวไกส่องกระสุนเข้าหาร่างฐานเขมรแดงคนที่ยิงจรวด RPG ช้าไปเพียงเสี้ยววินาทีการช้าไปเพียงพริบตาทำให้ฐานเขมรแดงมีโอกาสลั่นไกส่งจรวดออกมาจากลำกล้องได้ก่อน อย่างไรก็ดีโอกาสของฐานเขมรแดงที่จะยิงจรวด RPG ออกมาเป็นนัดที่2ไม่มีอีกแล้ว กระสุน.223 พุ่งเข้าหาใบหน้าของมันแหลกยับเยินหมวกใบเล่สีเขียวปลิวแวบตัวปืนจรวดกระเด็นกลิ้งอยู่ที่พื้นมองเห็นถนัดตา เสียงปืนของหมอดาลากับเสียงระเบิดของจรวด RPG ซึ่งดังเกือบจะพร้อมๆกันทำให้ฐานเขมรแดงที่อยู่ในฐานปฏิบัติการไม่ได้ยินเสียงปืนของหมอดาลาแต่อย่างใด ความเสียดายจรวด RPG ทำให้ฐานเขมรแดงอีกคนกระโจนพรวดออกมาคว้าปืนจรวดซึ่งตกอยู่ที่พื้นด้วยความลืมตัว หมอดาลาเหนียวไกสาดกระสุนเข้าหาร่างที่กระจ่างชัดอยู่ในความมืดเบื้องหน้า จากระยะห่างไม่เกิน 25 เมตรแทบจะไม่ต้องเล็งให้เสียเวลาก็ไม่มีวันพลาด ร่างของฐานเขมรแดงกระเด็นถอยหลังเหมือนกระโดนช้างเตะพร้อมๆกับแหกปากร้องออกมาสุดเสียง ร่างซึ่งเสือกกระสุนอยู่ที่พื้นแสดงให้เห็นว่า อำนาจทะลุทะลวงของกระสุนได้ขวานลำไส้ของมันฉีกขาดออกจากช่องท้องอย่างน่าสยดสยอง เฮ้ยอย่าออกไป พวกมันมีกล้องตาแมวไอ้สองคนสายมือนั่นกลับออกไปก่อน ภาษาเขมร ละล่ำละลักออกมาจากโคนต้นไม้อีกด้านหนึ่งผู้กองอังคารสยยิ้มออกมาอย่างสะใจแล้วเหนียวไกสาดกระสุนไปตามโคนต้นไม้บริเวณที่คาดว่าจะมีทหารเขมรแดงซ่อนตัวอยู่เป็นจักผัน พลางคำรามออกมาอย่างกระหายเลือด ระวังพวกมันทางสายหมอ หมอดาหลาสายลำกล้องปืนเบนไปทางสายมือแล้วเหนียวไกสลุดกระสุนเข้าหาร่างของทหารเขมรแดงสองคนที่กำลังเคลื่อนที่มาจากฝั่งลำธารคว่ำเขเก้ลงกับพื้น ยึดที่มั่นข้างหลัง ภาษาเขมรตะโกนขึ้นมาอย่างเฉียบขาดผู้กองอังคารกับหมอดาหลา และดมยิงอย่างชุ่มมือชั่วอึดใจก็ยุติการยิงไปเป็นทิ้ง ยึดที่มั่นข้างหลังอะไรของมันผมไม่เข้าใจผู้กอง ชาติเกรียงไกลซึ่งคลานเข้ามาสมทบตั้งแต่เมื่อไหร่ทั้งสองไม่ทันสังเกตเห็นเอ่ยถามขึ้นมาด้วยความเคลือบแคลงใจ เมื่อได้ยินคำบอกคำสั่งเป็นภาษาเขมรจากแนวป่าทึบเบื้องหน้า มันก็สั่งถอยนั่นแหละไอ้ตัวหัวหน้ามันกลัวลูกน้องจะขวัญเสียก็เลยสั่งเป็นภาษายุทธวิธีขึ้นมา ผู้กองอังคารตอบห้วนๆพร้อมกับเปลี่ยนแมกกาซีนอย่างคล่องแคล่วว่องไว สมมุติว่าพวกมันไม่ถอยแต่แอบจ้องเล่นงานพวกเราอยู่ณที่เดิมเหมือนอย่างที่พวกมันแหกตาเราในเรื่องวิทยุที่ขอกำลังจากฝั่งริมลำธารมาแล้ว มันอาจจะเป็นไปได้ไหมครับผู้กอง ชาติเกรียงไกลซึ่งมีความเคลือบแคลงใจในพฤติการของทหารเขมรแดงออกความเห็นขึ้นมาอย่างน่าเลื่อมใส สองคนจากลำธารไม่ต้องห่วง หมอยิงคว่ำไปแล้วชาติ หมอดาหลาเอ่ยสอดขึ้นมาพร้อมกับสายปืนอินฟราเรดตรวจการไปยังภูมิประเทศเบื้องหน้าอย่างพินิจพิจารณา มันอาจจะเป็นอย่างที่เหลือคิด แต่ภาษาพูดที่เป็นภาษาเขมรในขณะที่หัวหน้ามันสั่งถอนตัวทำให้อัวเชื่ออย่างแน่ๆว่าพวกมันถอนตัวจริงๆไม่ใช่แหกตาวางแผนขยี้พวกเราในขณะที่เข้าไปตรวจค้นฐานปฏิบัติการของพวกมัน ถ้าหลอกมันจะต้องใช้เป็นภาษาไทยเหมือนกับพวกเรา ผู้กองอังคารเอ่ยขึ้นมาอย่างมั่นใจพร้อมกับยกปืนกลาดเข้าไปในฐานปฏิบัติการของฐานเขมรแดงอีก 2-3 ชุด เงียบ ไม่มีเสียงปืนยิงโต้ตอบจากฐานเขมรแดงแม้แต่นัดเดียว ผู้กองอังคารเหม็มริมฝีปาก ชั่งใจอยู่ชั่วหนึ่งก็ออกคำสั่งขึ้นมาอย่างเฉียบขาด หมอกับชาติคุ้มกันผมอยู่ข้างนอกผมจะเข้าไปช่วยพวกนั้นในฐาน มีอะไรเกิดขึ้นวิทยุรายงานนอร์แมนและขอกำลังเพิ่มเติม ชาติหรือเอาวิทยุนี่ไป พอจบประโยคสุดท้ายผู้กองอังคารก็คุกเข่าลงกับพื้น ชาติเกรียงไกรปลาดเข้ามาช่วยแกะสกอตเทปซึ่งพันวิทยุเดงเกิลสเปเชียลเอาไว้ที่ท่อนขาของผู้กองอังคารออกด้วยท่าทางรีบร้อน นี่สมุดรหัสวิทยุหมอเก็บเอาไว้ด้วย ผู้กองอังคารลุกขึ้นยืนแล้วหยิบสมุดรหัสวิทยุจากกระเป๋าหลังยื่นส่งให้กับหมอดาหลาด้วยท่าทางร้อนรน ผู้กองคะ จะเป็นการทวงการปฏิบัติหรือเปล่าถ้าดิฉันจะขอเข้าไปในฐานของมันด้วย หมอดาหลาเอื้อมมือมาจับแขนเสื้อผู้กองอังคารน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความวิตกกังวลกระซิบพูดขึ้นมาเบาๆจนผู้กองอังคารใจหายวาบ มันจำเป็นด้วยหรือที่ผู้กองจะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในฐานของเขมรแดงแต่เพียงลำพัง หมอดาหลากระซิบถามอีกพลางหันไปดูชาติซึ่งสารวนพันสกอตเทปซ่อนวิทยุเอาไว้ที่ขาเหมือนกับกลิงเกลงชาติเกรียงไกลจะได้ยิน ผู้กองอังคารดึงร่างของหมอดาหลาเข้ามาซบอก มือข้างที่เคยเหนี่ยวไกฆ่ามนุษย์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ยกขึ้นสัมผัสริมฝีปากที่ร้อนผาๆของหญิงสาว แล้วก็ค่อยแนบคางลงกับปลอยผมที่อ่อนนุ่มของหญิงสาว พลางกระซิบออกมาเบาๆจำเป็น มันจำเป็นที่สุด ผมเป็นหัวหน้าทีมผมจะต้องเสี่ยงเข้าไปเป็นคนแรก ถ้าผมออกคำสั่งให้ชาติเข้าไปผมก็ย่อมจะทำได้ แต่หมอลองคิดดู การส่งลูกน้องออกไปตายอย่างพื้นที่ที่เรายังไม่ได้เคลียร์มาก่อนมันเป็นภาวะที่กดดันจิตใจเพียงไร ผมไม่มีทางเลือกหมอกับชาติคอยคุ้มกันให้ผมให้ดีก็แล้วกัน ผมไปละครับ พอพูดจบประโยคสุดท้ายผู้กองอังคารก็ใช้มือเชยคางให้ใบหน้าของหมอดาหลาแหงนขึ้น หมอดาหลาหลับตาพลิ้มผู้กองมือเพชฌฆาตแตะจมูกลงบนหน้าผากของหญิงสาวเบาๆแล้วพลุนพลันผละออกไปอย่างรวดเร็ว จากแสงอินฟราเรดที่กระจ่างชัดอยู่เบื้องหน้าร่างของผู้กองอังคารคืบคลานเข้าไปหมอบอยู่ที่แนวป่า ชั่วอึดใจก็เหลือเข้าไปในฐานปฏิบัติการของฐานเขมรแดงอย่างช้าๆหมอดาหลาใจเต้นตึกๆชาติเกรียงไกรลุกขึ้นมานั่งคุกเข่าประทับปืนด้วยท่าทางนั่งยิง แมกกาซีนสำรองกองพเนินเทินทึกอยู่ที่ปลายเท้า ผู้กองอังคารคลานเข้าไปหากลุ่มลูกทีมทั้งสามแล้วชักมีดออกมาตัดเชือกที่ข้อมือข้อเท้าของไอ้หลนเป็นคนแรก พอไอ้หลนหลุดเป็นอิสระมันก็กระชากผ้าที่ผูกตาออก แล้วละล่ำละลักออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก เอ็กซเรย์ beacon ผู้กองไอ้เหี้ยนั่นขโมยนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์ของเราไปหมดชิบหายแล้วจะทำยังไงดีครับ ช่วยแก้มัดเพื่อนๆออกก่อนลามันแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกัน ผู้กองอังคารเรียกชื่อจริงของไอ้โหลนออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆไอ้โหลนคลานเข้าไปหาบังหมุดยังไม่ทันจะถึงตัวก็ต้องชะงักแล้วคำรามออกมาดังๆระวังผู้กอง เงาทะมึนถือมีดเดินป่าแบบตัดหัวกระโจนพรวดออกมาจากโคนต้นไม้และฉากแวบเข้าหาตัวผู้กองอังคารคมมีดสะท้อนแสงจันทร์เป็นเงาวูบวาบระยะที่กระชั้นชิดคงจะทำให้หมอดาหลักชาติเกรียงไกลไม่กล้าตัดสินใจระดมยิงออกมาผู้กองอังคารเด้งผึ่งออกมาจากร่างของไอ้แสบพร้อมๆกับที่มีดเดินป่าจากมือของทหารเขมรแดงหวดเปรี้ยงลงมาสุดแรงเกิด HK33 ซึ่งติดมือผู้กองมือเพชฌฆาตขึ้นมาอย่างบังเอิญถูกตวัดยกขึ้นเหนือศีรษะมันก็เป็นอัตโนมัติ คมมีดฟาดจานยิงแสงอินฟราเรดซึ่งเป็นโลหะบางๆเหนือครอบลังปืนขาดกระเด็นเหมือนกับหยวกกล้วย ผู้กองอังคารกระชากปืนกลับลงมาและตีสวนขึ้นไปด้วยพานท้ายตั้งสุดแรงเกิด ทหารเขมรแดงซึ่งคงจะผ่านการต่อสู้มาแล้วยังโชกโชนกระโดดถอยหลังออกไปอย่างหวุดหวิดพร้อมกับแหกปากร้องเป็นภาษาเขมรขึ้นมาเอ็ดอึง ออกมาโว้ยพวกมันมีคนเดียวเท่านั้น พอแหกปากร้องตะโกนจบลงมันก็กระโจนพรวดเข้าประกบ มือข้างที่ถือมีดหวดทะแยงขึ้นไปเบื้องบนด้วยกลวิธีอันเชี่ยวชาญจนผู้กองอังคารถึงก็ถอยกลูดออกไปด้วยความตกใจ จบตอนที่ 56 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ